สวัสดีครับเด็กๆทุกคนนะครับมาพบกับที่หนุ่ยอีกแล้วนะครับวันนี้เรามาข้างนอกกันนะครับอ้าวเรามาทำงานศิลปะอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาเรียนวิชาศิลปะนะครับ พร้อมหรือยังครับเด็กๆพร้อมกันแล้วไปกันเลยนะครับไปวาดที่ผึ้งกันนะครับไปกันเลยไปเลยไปกันเลยไป ครับมาดูอุปกรณ์กันบ้างนะครับเด็กๆเราก็จะมีนะครับดูนะครับก็จะมีสีนะครับปากกาเมจิกนะครับ ไม้ไอติมนะครับกรรไกรแล้วก็กระดาษของเรานั่นเองนะครับ พร้อมแล้วไปกันเลยนะครับขั้นตอนนี้นะครับก็จะวาดเป็นวงกลมเหมือนเดิมนะครับเป็นวงกลมเหมือนเดิมนะครับวาดไปเลยนะครับเด็กๆค่อยๆวาดนะครับนี่เป็นไงบ้างครับเหมือนไข่ไหมครับเด็กๆนี่หลังจากที่เด็กๆวาดวงกลมเสร็จแล้วเราก็มาทำวงกลมเล็กๆนะครับเป็นดวงตานะครับเด็กๆขั้นตอนนี้ก็ทำเป็นดวงตานะครับแล้วก็เส้นโค้งนะครับขีดไปเรื่อยๆนะครับนี่นะครับเป็นลายของพี่ผึ้งของเรานั่นเองนะครับนี่มาเพิ่มปีกนะครับเหมือนเลข3ไหมครับเด็กๆนี่ง่ายไหมครับนี่ ว้าวว้าวแล้วก็มาเติมดวงตาใส่เข้าไปนะครับนี่นะครับผม หลังจากที่เราเติมดวงตาเสร็จแล้วก็ปัดแก้มนิดนึงแล้วก็เติมปากให้พี่ผึ้งน้อยของเราด้วยนะเติมหนวดให้ด้วยนะครับผมนี่หลังจากเสร็จแล้วนะครับนี่มาเพิ่มเหล็กในของเขาด้วยนะครับเป็นแหลมๆนะครับเด็กๆอ้าว หลังจากเสร็จแล้วนะครับเราก็มาทำการลงสีเลยนะครับขั้นตอนนี้นะครับที่เจ้าหนุ่ยก็นำสีเหลืองนะครับมาใส่ก่อนนะครับผมระบายตัวพี่ผึ้งนะครับ ระบายส่วนหัวก่อนนะครับเด็กๆนี่ระบายไปเลยนะครับระบายตรงขอบไปก่อนนะครับเด็กๆนะขั้นตอนนี้นะครับ ที่ขั้นตอนนี้ที่เจ้าหนุ่ยก็จะใช้สีชอล์กด้วยกัน สีชอล์กเหมือนเดิมนะครับผม ครับผมแล้วก็สลับช่องนะครับนี่นะครับพี่ผึ้งของเราก็จะเป็นตัวลายๆนะครับนั่นเอง เด็กๆสะดวกสีไหนใส่ได้เลยนะครับขั้นตอนนี้นะครับอยากให้พี่ผึ้งสีอะไรนะครับสลับได้เลยนะครับ หลังจากใช้สีเหลืองเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ สีดำเอามาวางไว้ก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งลงนะครับเพราะว่าอาจจะไปเปื้อนสีอื่นได้นะครับขั้นตอนนี้ที่หนุ่ยก็จะมาระบายส่วนของปีกนั่นเอง นะครับส่วนของปีกที่หนุ่ยก็จะระบายตรงขอบก่อนเช่นเดิมนะครับนี่ระบายตรงขอบก่อนแล้วก็ระบายด้านในนะครับนี่ใส่เข้าไปเลยนะครับ ที่หนุ่ยก็ใช้สีฟ้านะครับขั้นตอนนี้ใช้สีฟ้าในการระบายแล้วก็นำสีดำนะครับมาใส่ที่หลังนั่นเองนะครับสีเข้มใส่ที่หลังนั่นเองนะครับเด็กๆนะครับขั้นตอนนี้นะครับระบายระบายระบายไปเลยนะครับ ว้าวว้าวของเด็กๆเป็นยังไงบ้างเอ่ยนะครับ ระบายไปเรื่อยๆนะครับเด็กๆนี่ ใส่เข้าไปเลยนะครับอุ้ย เสร็จหรือยังเอ่ยอุ้ยมาปัดแก้มกันปัดแก้มสีชมพูด้วยนี่ ว้าวพี่ผึ้งของเราก็เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำการทำอะไรครับเด็กๆตัดนั่นเองนะครับขั้นตอนนี้ตัดนะครับขั้นตอนการตัดเหมือนเดิมนะครับระวังนะครับเด็กๆนะครับกรรไกรของเรานะครับเป็นของมีคมอันตรายนะครับเด็กๆขั้นตอนนี้สำหรับเด็กๆคนไหนที่ตัดได้นะครับค่อยๆตัดนะครับสำหรับคนไหนนะครับ ที่ยังตัดไม่ได้ก็ให้ผู้ปกครองนะครับช่วยตัดไปเลยนี่เองนะครับผม ค่อยๆตัดนะครับ หลังจากตัดพี่ผึ้งน้อยเสร็จแล้วนะครับเราก็ไปติดใส่ไม้ไอติมของเราเลยนะครับ ติดเสร็จแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับเด็กๆพี่ผึ้งของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผึ้งน้อยของเรานะครับ หลังจากเสร็จแล้วอย่าลืมนะครับทำความสะอาดล้างมือเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเด็กๆบ๊ายบายจุ๊บๆ